แกแกพููููู้้้้มุกโจูเลอตาหลอพานะสัญญาอีลาอีเยชิลุยซองป้าแม่ว่าูตาลูที่มุกละไอตาสแกอจอดาดจมุกอับปางป้า่เราเวกวางปปังจอดาดาอเไรหาตาหลอเด้อมาบ้าเวสใหญเลยฮะตาหลอมุกุ๊ใหญ่ปาแตหาเออผูมุกจ ก็ถูกคาดทาบกาอหรอตู lá, lá. Lá lá ้ว่าไปน้อยจบ่ะผมยััจะขึ้นหอบาลอดไ้ว้ย้ลอกได้ว้ยกับบ่กหลอดกไ้ว้ยาตู้ยังมุดนอเลยเว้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 ยอ่าอียังมุดนอเลย Chú một nó là Đa đa Chú cho đa đa Chú cho đa đa Chú ta qua ra bà qua Mà bữa bữa là เดอละไม่เท่เลยเอาไว้ที่เสาละมันจะรอมากเลเอาไว้ว่าพูดาลูกทีู่คุ้นเล่า่อเลียมือว่าตานูี่เเฮ้ยดาดาฮ้ดาดาเหรอเฮ้ยกบีกีกปกีดาด โอเคโอเคใครเราใ่รเรผู้ผู้หวทำเลยแกแกดดววปะตาตาลอวอบมันก็ผู้เราพิสัยมันก็จูดีแท่ตื่นได้กเลยเอาเหววแม่ชออาทีตยสบายหม่งยาวเรมันก็กระเตือจูกันเลยคือทัดีของมไวน้าตีนนอจวบาว่าโอ้มันก็เห็นแล้วกมังก็จูเราไม่อยากฆ่า้าก่อนเราได้เลยเลิมันตลอดยู่ววังก็ไว้ ตาาตาผาสซีเวม่ชอรืว้ีกีนี่ไหนจูดิจูบานกีอกน่าจะซีน่ะตาใคาควายผู้กวากันหย่อนเลนูกโจดาดาโจดานดาโอเคอยากดีพอนกาะโพใจใจล่กจูดกีจูบานกีไม่ชอกูจูดกีเราหล่อเลหล่อสวนกูแบเนี้อ่อะไรจูบานกีดินจูาเมกันมากันลูกป่านนี่เ Uh, okay, okay. Thank you.